โรงเรียนตลาดเกาะแรต สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครปฐมเขต สอง ตั้งอยู่เลขที่ ยี่สิบสอง หมู่ สิบ ตำบลบางปลา อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐม ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สอง มีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด โรงเรียนตลาดเกาะแรต เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ปรัชญาของโรงเรียน การศึกษาเป็นพื้นฐานของการดำรงชีวิต เอกลักษณ์ประจำโรงเรียน โรงเรียนวิถีพุทธ กีฬาเด่น เน้นเศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์ของโรงเรียน ยิ้มใส ไหว้สวย มารยาทงาม น้อมนำคุณธรรม ผู้อำนวยการโรงเรียนคนปัจจุบัน นางนิศราพร นวลกลับ มีครูประจำการ สิบห้า คน ครูจ้างสอน หนึ่งคน เจ้าหน้าที่ธุรการ หนึ่งคน ลูกจ้างชั่วคราว หนึ่งคน โรงเรียนตลาดเกาะแรต บริหารงานโดยใช้กระบวนการ พี ดี ซี เอ โดยแบ่งการบริหารงานเป็น สี่ ฝ่าย ดังนี้ หนึ่ง การบริหารงานวิชาการ สอง การบริหารงานงบประมาณ สาม การบริหารงานบุคคล และ สี่ การบริหารงานทั่วไป ข้อมูลการติดตามประเมินผลโรงเรียนตลาดเกาะแรต มีดังนี้ ด้านภารกิจตามหน้าที่ สถานศึกษาบริหารงานด้านวิชาการตามบทบาทหน้าที่อย่างมีประสิทธิภาพ โรงเรียนมีการวางแผนงานด้านวิชาการ มีการจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา และหลักสูตรท้องถิ่น มีการประเมินผลการใช้หลักสูตร มีการกำกับติดตามนิเทศภายใน มีการวัดและประเมินผลทางการศึกษา มีการแนะแนวการพัฒนา และส่งเสริมให้มีแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย มีการส่งเสริมกิจกรรมเสริมสร้างคุณภาพผู้เรียน มีสื่อการเรียนรู้ที่ทันสมัย มีระบบประกันคุณภาพภายใน มีแผนการศึกษาระยะ สามถึงห้า ปี มีแผนปฏิบัติการประจำปี และมีการรายงานการจัดการศึกษาทุกปีการศึกษา การบริหารงานด้านงบประมาณ ตามบทบาทหน้าที่อย่างมีประสิทธิภาพ โรงเรียนมีการบริหารจัดการงบประมาณอย่างมีประสิทธิภาพ มีการนำเสนอของงบประมาณ จัดสรรงบประมาณ มีการขอตรวจสอบ และประเมินผลการใช้จ่ายงบประมาณอย่างเป็นระบบ บริหารงานด้านบุคคล ตามบทบาทหน้าที่อย่างมีประสิทธิภาพ โรงเรียนมีการวางแผนอัตรากำลัง การสรรหาบุคคล มีการมอบหมายงาน มีการส่งเสริมและพัฒนาบุคลากรให้ปฏิบัติหน้าที่ตามระเบียบ วินัย ส่งเสริมมาตรฐานวิชาชีพ และจรรยาบรรณวิชาชีพ มีการพัฒนาและส่งเสริมความก้าวหน้าของบุคลากรของสถานศึกษา ด้านการบริหารงานทั่วไป ตามบทบาทหน้าที่อย่างมีประสิทธิภาพ โรงเรียนมีการจัดระบบสารสนเทศเป็นหมวดหมู่ ถูกต้อง ครบถ้วน ใช้สารสนเทศในการวางแผนงานและพัฒนาองค์กร มีการจัดระบบการกำกับติดตาม การปฏิบัติงาน และการรายงานผลการปฏิบัติงาน นโยบายกระทรวงศึกษาธิการ นโยบายลดภาระครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้มีการจัดให้ความรู้ เกี่ยวกับการประเมินวิทยฐานะครูและบุคลากรทางการศึกษา เผยย้ายข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ผ่านทางระบบอิเล็กทรอนิกส์ สนับสนุนให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา เข้าอบรมการพัฒนาความรู้ด้านการเงินผ่าน โรงเรียนมีการยกเลิกเวรยาม และจัดหานักการภารโรง เพื่อช่วยลดภาระครู และรักษาความปลอดภัย ในด้านของการนำระบบเทคโนโลยีดิจิทัลเข้ามาช่วยลดภาระงานที่ไม่จำเป็นหรือซ้ำซ้อน โรงเรียนได้ใช้ระบบ สคูลมิท เพื่อช่วยรองรับผลงานทะเบียน การวัดผลตามระเบียบ สนับสนุนให้ครูใช้แอปพลิเคชันในการช่วยจัดการเรียนการสอนและสร้างสื่อการสอน ใช้ระบบบริจาคอิเล็กทรอนิกส์ e-donation เป็นระบบที่ช่วยรวบรวมข้อมูลการบริจาค ในด้านการแก้ปัญหาขาดแคลนครู ได้มีการทำข้อมูลอัตรากำลังส่งเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครปฐมเขต สอง ทางโรงเรียนจึงได้รับการจัดสรรครูผู้ช่วยอย่างรวดเร็ว นโยบายลดภาระนักเรียนและผู้ปกครอง มีโครงการพัฒนาสื่อนวัตกรรมให้กับทุกห้องเรียน ครูจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยใช้สื่อแพลตฟอร์มการเรียนรู้ที่ไม่เสียค่าใช้จ่าย เช่น YouTube Wordwall Google Slides โรงเรียนตลาดเกาะแรดได้จัดระบบข้อมูลสารสนเทศของนักเรียนเป็นรายบุคคล โดยติดตามนักเรียนที่ตกหล่นตามทรสิบสี่ ที่มีชื่อขึ้นในระบบ Zero Dropout มีการลงพื้นที่ติดตามข้อมูลนักเรียนที่ไม่ได้มาโรงเรียนเป็นระยะเวลานาน โรงเรียนได้จัดกิจกรรมแนะแนว กิจกรรมโฮมรูม และดูแลสุขภาพจิตนักเรียน โรงเรียนจัดการเรียนการสอนแบบบูรณาการกับกลุ่มสาระ เรื่องการวางแผนการศึกษาในอนาคต ดำเนินการเลือกนักเรียนเพื่อรับทุนการศึกษารางวัลการศึกษาต่างๆ และดำเนินการเกี่ยวกับกองทุนอื่นๆ โรงเรียนตลาดเกาะแรดได้จัดทำหลักสูตร ที่เน้นให้ผู้เรียนทุกคนได้มีการเรียนรู้ พัฒนาตนเองได้ โดยจัดการเรียนการสอน ตามความสนใจของผู้เรียน ให้ฝึกทักษะกระบวนการคิด การจัดการเรียนรู้ให้เกิดขึ้นได้ทุกที่ ทุกเวลา ทุกสถานที่ ส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างรอบด้าน สร้างประสบการณ์ให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติ ฝึกทักษะกระบวนการ สอดแทรกวัฒนธรรมความรู้ที่มีในท้องถิ่นและความรู้ที่เป็นสากล นอกจากนี้ โรงเรียนตลาดเกาะแรดได้เล็งเห็นปัญหาในการที่นักเรียนจบแล้วไม่ได้ศึกษาต่อ และไม่มีงานทำ จึงให้ความสำคัญกับการจัดระบบการส่งเสริมให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาอาชีพของผู้เรียน โดยมีการจัดให้ผู้เรียนที่สนใจไปอบรมโครงการเพิ่มทักษะอาชีพแก่นักเรียนที่ไม่ได้เรียนต่อหลังจบการศึกษาภาคบังคับ ณ สถาบันฝึกฝีมือแรงงาน สิบหก นครปฐม เพื่อให้ผู้เรียนได้มีทักษะด้านอาชีพติดตัวและสามารถนำความรู้ไปประกอบอาชีพในอนาคตได้ ในด้านการสร้างความปลอดภัยให้กับผู้เรียน โรงเรียนตลาดเกาะแรดมีแผนการรักษาความปลอดภัยในสถานศึกษา มีการพัฒนาศักยภาพผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนตลาดเกาะแรดได้มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนตามชุดพัฒนาความฉลาดรู้ทั้งสามด้าน และมีการนำนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองเข้ารับการทดสอบในระบบเสมือนจริง ครูผู้สอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาเข้าร่วมอบรมเชิงปฏิบัติ ด้านพัฒนาศักยภาพครู วิชาภาษาไทย วิชาวิทยาศาสตร์ และวิชาคณิตศาสตร์ ให้เป็นนักสร้างข้อสอบตามแนวทางประเมินพิซซ่า โรงเรียนตลาดเกาะแรดจัดโครงการพัฒนาผู้เรียน การปรับภูมิทัศน์เพื่อส่งเสริมความสุขของนักเรียน ได้แก่ โครงการพัฒนาผู้เรียน เพื่อส่งเสริมแนะแนวกิจกรรมนักเรียน และงานเพื่อสังคม พัฒนาทักษะการวางแผน การทำงานร่วมกัน ความรับผิดชอบ และการเป็นพลเมืองที่ดี โครงการปรับภูมิทัศน์กิจกรรมสุขาดีมีความสุข ปรับปรุงห้องน้ำให้สะอาด ถูกสุขอนามัย และตอบโจทย์นโยบาย เรียนดี มีความสุข ตามหลัก ห้า ส สะอาด สะดวก สบาย สุขลักษณะ และสวยงาม นโยบายจังหวัดนครปฐม สถานศึกษามีการจัดกิจกรรมบริหารจัดการขยะและสิ่งแวดล้อมที่ต่อเนื่อง โรงเรียนมีการจัดกิจกรรมช่วยรักษาความสะอาดภายในโรงเรียน วัด และชุมชน มีการแบ่งเขตพื้นที่รับผิดชอบในการทำความสะอาดเช้าก่อนเข้าแถวเคารพธงชาติ เพื่อปลูกฝังให้นักเรียนมีจิตสำนึกรักความสะอาด และร่วมรณรงค์การลดขยะตามหลัก สาม อาร์ เอส ทำให้โรงเรียนมีสภาพแวดล้อมสะอาด ร่มรื่น สวยงาม เอื้อต่อการเรียนรู้ สถานศึกษาจัดกิจกรรมน้อมนำศาสตร์พระราชา หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สู่การปฏิบัติโดยมีการสอดแทรกในรายวิชาต่างๆ ให้นักเรียนมีการออมเงินในแต่ละห้องเรียน เพื่อปลูกฝังให้นักเรียนรู้จักเก็บออม นอกจากนี้ยังมีการให้ความรู้ในเรื่องของการจัดพื้นที่อย่างยั่งยืน โดยการทำเกษตร เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้และลงมือปฏิบัติ โดยให้ปลูกผักสวนครัว และยังฝึกความรับผิดชอบในการดูแลผักที่ปลูกไว้ ผู้บริหารและคณะครูทุกท่านมีความใส่ใจในนักเรียนอย่างจริงใจ ผู้ปกครองมีความเชื่อมั่นว่าบุตรหลานที่ก้าวเข้าสู่รั้วโรงเรียนจะเรียนรู้อย่างมีความสุข อบอุ่น และปลอดภัย